สดีวันแห่งความรัก กุหลาบแดงกำลังอา กำลังบานที่น้องส่ง มอบให้พ่อชมยงดำรงความรักไว้อย่าไหลร่างบัดหาเช้า น้องขอฝากให้เจ้า น้องขอฝากให้เจ้าต่างเมื่อบัดยามไกล เบิดอะไรใช้หวนให้ส่งคืน อย่ารอ ช้า โอ้ยคิวมันคือบ่โตกัน ตอนแม่เขียนมันคือสิซ้ำกันอยู่ นะคะ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแต่เธอ โอ้ย มันสิแม่นเฒ่าอีแล้วพี่น้องกันมันจำบ่ได้ไหม <coughs> นะคะมื้อนี้ก็เป็นวันแห่งความรักนะคะสำหรับคนที่ บ่มีแฟนก็ขอให้มีแฟนเด้ออ่าถ้าผู้ใดอ่า มีแฟนอยู่แล้วก็ขอให้เป็นความรักที่มั่นคงเป็นคู่บุญบารมีเป็นคู่หนุนเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนนะคะเฮ็ดอีหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองคิดดีทำดีสำหรับ เอฟ ซี ของแม่หญิงหรือ เอฟ ซี ลูกหญิงนะคะทุกความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ถ้าคุณขาดความศรัทธาเชื่อมั่น เนาะแม่หญิงเชื่อว่าพลังแห่งจักรวาลนั้นนะนะจะนำพาให้พวกเราทุกคนมีความสำเร็จ แน่นอน อยู่ที่ว่ามันจะมาช้ามาเร็วแต่มันขึ้นอยู่กับผลแห่งการกระทำในอดีตของเฮาถ้าเฮาเคยเฮ็ดดีทำดีเลี้ยงดูพ่อแม่มาอย่างดี นะคะถึงเวลาภาพฟ้าเปิดผ้าเปิด <coughs> คือหากทางซะแล้วเนาะ ถึงเวลาฟ้าเปิดนะคะ เทพองค์ไหนก็ขวางลูกไม่ได้ นะถ้าลูกทำความดี ยังไงลูกก็จะได้รับผลไม้ แห่งสวรรค์ที่โยนลงมาให้ <coughs> นะคะมื้อนี้วันแห่งความรักแม่หญิงกะบ่มีอีหยังมากมายนอกจากบอกว่าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ขอบคุณทุกความฮักคลิปนี้แม่จะล่ำให้ฟังเด้อพี่น้องอืม เดี๋ยวเอาเพลงกุหลาบแดง โอ้กุหลาบแดงเป็นสื่อแห่งความรักเรา กลิ่นสียวนเยา เราใจรักรันจวน น้ำกุหลาบคม เพื่อใจชมเจ้าเย้ายวนถูกคมน้ำร้องครางครวญหัวใจสลาย วันคืนล่วงเลย เห็นกุหลาบกลีบกระจาย ใจหายเสียดาย สิ้นสุดกันแล้วหรือเรา อ้อนวอนเท่าไร เธอก็ไม่กลับหวนคืน ผิดที่ฉันหรือว่าเธอเป็นอื่นไปแล้ว ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก บ่งบอกความจริงที่ยิ่งใหญ่ บ่งบอกว่าใจฉันยังคงมั่น พันปีหมื่นวันไม่เคยนาย ฟ้าดินสลาย หัวใจมันรักเธอ <coughs> นะคะ <coughs> ก็วันนี้มีเช้าเช้ามีประเด็นอีหยังเข้ามาเนาะนะคะ ประเด็นอีหยังเนาะนะคะ เอาเป็นว่าประเด็น เอ่อ เอ่อ เพชรลำเพลินกับน้องต้อมเนาะ เท่าที่แม่ก็ไปฟังนะคะ เพชรลำเพลินกับน้องต้อมเนี่ย เอ่อ แม่มองว่านะคะ เท่าที่แม่ไปฟังแม่เข้าใจว่า เอ่อ เหมือนจะรับเชิญคุณไหมไทย แม่นบอกค่ะ อืม แล้วก็อันนี้ในอันนี้แม่พูดในมุมที่แม่เข้าไปดูเนาะ คือเหมือนคล้ายๆว่า เอ้า คือบ่จ้างน้องต้อมมา คือว่าจังไหน เอ่อ จริงๆแล้ว ถ้าเกิดแบบ คือเอาตรงๆ เพชรลำเพลิน การเงินเพิ่นบ่ได้เข้มแข็งนะคะ อยู่ในช่วงที่กำลังก่อร่างสร้างตัว อยู่ในช่วงที่กำลังลงทุนเนาะ ทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายทั้งหมด อ่า สมมติว่าเชิญคุณไหมไทยมา ค่าใช้จ่ายมีแน่นอนแล้ว คุณไหมไทยเพิ่นเป็นศิลปินตัวพ่อนะคะ แต่ก่อนแม่มองว่าคุณไหมไทยราคาค่าจ้างเพิ่นเป็นแสนเลยค่ะ แต่ตอนนี้แม่ไม่รู้เท่าไหร่เนาะ ส่วนน้องต้อม เออ ถามว่าเอามามีค่าใช้จ่ายไหม โอเค แม่ไปดูคอมเมนต์อาจจะมองว่า เอฟ ซี ค่าใช้จ่ายลูกต้อม น้องต้อมที่เขามาฝั่งไทยเนี่ย มี เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ support ค่าใช้จ่ายในการเดินทางอะไรก็แล้วแต่ แต่ทั้งหมดทั้งมวลในฐานะที่เพชรลำเพลินเขาเอ่อเป็นวงเจ้าของวง เขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายให้น้องอยู่แล้ว มากน้อยก็ว่ากันไป แต่แม่เชื่อว่าไม่ต่ำจากหมื่นละ อืม ทีนี้การที่เขาจะเอาศิลปินหรือหมอลำซึ่งมีชื่อเสียงทั้งคู่นั่นแหละ จะมากจะน้อยอย่างน้อย เหมือนน้องต้อมเขาก็มีกระแสของเขา อืม มีฐาน เอฟ ซี ที่คอย support ก็ไม่น้อย ถือว่าโอเค ทีนี้ในฐานะที่เพชรลำเพลินนะคะ ก็เป็นวงที่เพิ่งกำลังก่อร่างสร้างตัว การใช้จ่ายถ้าเขาจะต้องจ่ายทั้งสองศิลปินที่มาร่วมวง แม่มองว่าเขาก็ต้อง save ค่าใช้จ่ายนะคะ เขาไม่ได้มีแต่ค่าใช้จ่ายสำหรับศิลปินรับเชิญ เขายังต้องจ่ายลูกน้องค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมัน เขาก็ต้องเติมคือเป็นรายจ่ายของวงทั้งนั้นนะคะ มันเป็นการเริ่มต้น เป็นการเริ่มต้นของวงเพชรลำเพลิน และเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายจิปาถะโน่นโน่นนี่นี่เอ่ออะไรมันชุดเชิดเขาก็ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนาะเพื่อให้สมกับที่ราคาค่าจ้างประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอืมแม่หญิงเองมองว่านะคะเอ่อปัญหาอาจจะบางคนอาจจะมองว่าเป็นปัญหาเอ๊ะมีเรื่องอะไรกัน แต่แม่มองว่าไม่มีเรื่องอะไรหรอกอืมอาจจะเป็นการแบบว่า บางทีคนที่เอามาพูดเขาอาจจะไม่ได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านโดยตรงเออบางที่เขากะสิคุยอย่างเขาก็ต้องถามหรือเขาไปดูดีๆเขาไปดูชัดๆกว่าสิเว้าสิหยังออกมาแบบนี้ค่ะ บางทีพูดแล้วมันก็เป็นประเด็นเนี่ยแม่ก็เข้าใจอยู่เออเหมือนประเด็นที่แม่กำลังเผชิญที่ผ่านมาเนาะเอออาทิเช่นว่าเออ เอฟ ซี มาฟ้องแม่ว่าอ้าวช่องใหญ่เขาบล็อก เอฟ ซี ที่พิมพ์ยืนหนึ่งซึ่งแม่ก็ไปพูด เอ้าสรุปแล้วมันไม่ได้ไม่ได้บล็อกเขาแค่ลบข้อความเห็นไหมคะอ่าการที่เราเป็นยูทูบเบอร์บางทีเขาก็ต้องกรองเอออย่าสร้างความสับสนหรือเข้าใจผิดแม่เองก็อันนี้เว้าถึงเจ้าของเด้อบ่ได้ตำหนิไผได้ค่ะแม่จึงพยายามแบบ ก็จะบอกอีหยังแม่ก็ต้องมาทบทวนว่าเอ๊ะอันนี้มันมันใช่หรือมันไม่ใช่ มันถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับแม่หญิง เล็กๆน้อยๆแม่ก็ไม่อยากให้มันผิดพลาดสำหรับตัวแม่หญิงนะเออในการที่บอกว่าเออช่องใหญ่เขาบล็อกบล็อกบล็อกคนที่พิมพ์ยืนหนึ่งเองความจริงเขาไม่ได้บล็อกเขาแค่ลบข้อความ อืมทีนี้ถ้าสมมติว่ามีคนที่เขาจ้องจะทำร้ายเนี่ยเออมันก็จะไปตีข่าวหรือมันไปพูดอะไรที่แบบมันไม่ใช่ เราก็ต้องระวังในการสื่อสาร เพราะว่าเวลาพูดออกไป เราอาจจะมาแก้ข่าวได้ แต่ เอฟ ซี บางทีคนที่เขาฟังไปแล้วเขาไม่ได้มาฟังเราแก้ข่าวเลยเขาไปกระจายข่าวกับข้อมูลที่ผิดๆออกไป ความเสียหายมันก็ต้องเกิดกับวงอยู่แล้ว อันนี้แม่จึงระวังในคำพูดมากๆเนาะอืมแล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ด่าก็ต้องระวังนะจ๊ะ <laughs> ทุกคำด่ามีราคาแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่เป็นพื้นที่ของเราอ่าเป็นพื้นที่ของแม่หญิงนะคะ คุณเข้ามาคอมเมนต์ด่าเรา เราสามารถดำเนินคดีคุณได้ ถ้าคำพูดไหนมันเข้าข้อกฎหมายและหรือเราตามตัวคุณได้ค่ะ อืม เนาะส่วน ในการที่ผู้ใหญ่บ้านท่านขึ้นมาพูดนะคะมาอธิบายเนาะแม่หญิงไปฟังก็ เอ่อพอเข้าใจได้นะคะแล้วก็ เหมือนคุณตาเหมือนลูกแม็กแบบนี้เออทำไมเขาจึงมีส่วนร่วมเขามีส่วนร่วมแน่นอนเพราะเขาเป็นผู้ช่วยโปรโมทนะคะ คุณตาก็เป็นส่วนหนึ่งของเพชรลำเพลิน ที่ช่วยกันโปรโมทเอ่อให้เพชรลำเพลินมี เอฟ ซี ก็ไปกดติดตามไปซื้อบัตรกลุ่มปิดกลุ่มเปิดอืมลูกแม็กก็เหมือนกันก็ช่วยกันกระจายข่าว อืมนะคะแต่ว่ามันก็ต้องมีเอ่อพวกสายเสียมอีกละอืม ก็ไปพูดในลักษณะว่า อ่าใส่ร้ายลูกแม็กมั่งใส่ร้ายคุณตาบ้างอันนี้ แม่ก็ดีใจที่ว่า เอฟ ซี หลายๆท่านเข้าใจเข้าใจลูกแม็กเข้าใจคุณตาเนาะทุกสิ่งอย่างคือ บางคนก็บอกว่า ทำไมให้ยูทูบเบอร์มาช่วยขับเคลื่อนในการ ทำวง รู้หรือเปล่า ยูทูบเบอร์นี่แหละคือด่านหน้า คือสื่อ ที่กระจายข่าวให้คุณได้เร็วที่สุด เพราะสมัยก่อนมันต้องอาศัยข่าวจากช่องทีวี แต่วันนี้ พวกเราอยู่ในโซเชียล คนที่เล่นโซเชียลคือเยอะมากเขามาดู YouTube เยอะมาก ดูเยอะกว่าทีวีอีกแม่จะบอกให้เพราะมันดูได้ทุกที่ ทีวีอ่ะบางทีจะไม่ถึงเวลาเขาก็ไม่ปล่อยออกมาอ่าสมมุติว่า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาพบกับหนังเรื่องนี้อ่าเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาพบกับรายการเพลงคือมันต้องรอไง แต่ยูทูบเบอร์ไม่ต้องรอค่ะเพราะมีข่าวยูทูบเบอร์เอามากระจายทันทีนี่คือความรวดเร็ว แล้วก็เป็นสื่อที่ช่วยเหลือหมอลำได้เยอะ อันดับหนึ่งนะคะ คุณอย่าดูถูกว่ายูทูบเบอร์ มาเป็นภาระหรือมาทำ หมอลำต่างๆจำเป็นต้องพึ่งยูทูบเบอร์ว่าจำเป็นมากค่ะ ยิ่งคุณมียูทูบเบอร์ที่ให้การสนับสนุนคุณเยอะเท่าไหร่นั่นหมายความว่าคุณก็มีความสำเร็จมากเท่านั้น แต่ ใครจะโชคดีกว่ากันว่าเออ ยูทูบเบอร์ที่มา ทำข่าวคุณนั้น มั่นคงแค่ไหน เขาจะต้านแรง เสียดทานได้หรือไม่บางที่มีคนมาอิจฉาเขาก็มาด้อยค่ายูทูบเบอร์เหมือนแม่หญิงก็เคยโดนตอนแม่หญิงไปเชียร์ช่องสาวน้อยเขาก็มาด่าแม่เออว่าแม่ไปเกาะกระแสสาวน้อยมาจากกกอกแล้วมาเกาะกระแสสาวน้อยบ่มีหนทางไปแม่ไม่รู้หนทางเป็นยังไงแต่แม่ ที่แม่ออกจากคดีกกอกมาเพราะว่าแม่เบื่อแบบมีพูดอะไรมันก็ คือเหมือนจะเข้าข้อกฎหมายเราก็ต้องระวังคำพูดเนี่ย แต่พอเรามาเกาะสาวน้อยมาเกาะอุ๋งอิงเนี่ย เราไม่ต้องกลัวเรื่องคดีความมันมีแต่มวลอย่างเดียวนี่คือเหตุผลที่ยูทูบเบอร์อย่างแม่หญิงต้องมาอยู่กับวงสาวน้อย และเหนือสิ่งอื่นใดนะคะก็คือแม่ศรัทธาในการทำงานของบอสโจยมนินทร์ เขาเป็นคนที่ให้ โอกาส และก็สร้างสรรค์ผลงานเขาไม่ได้ยื่นเ เครื่องจับปลาอย่างเดียวแต่เขาสอนวิธีจับปลา คือสอนทุกอย่างสอนวิธีหาเงิน นั่นคือให้คนในองค์กรได้ทำ YouTube อันนี้แม่จึงชื่นชมบอสโจยมนินทร์ว่าเขามีความเป็น professional คนที่อยู่กับเขาล้วนมีอาชีพ หาเงินรู้จักหาเงินบนอากาศนี่คือเรื่องจริงที่เขาบอกว่าเงินอยู่บนอากาศเนี่ยมันลอยเต็มไปหมดแหละว่าแต่พวกเราเนี่ยจะมีปัญญาคว้าเอาไหม มันอยู่ที่ว่า เราจะ นึกถึงวิธีไหนก่อนแต่แม่เชื่อและแม่ก็ยอมรับและแม่ก็ชื่นชมโจยมนินทร์แม่เปรียบเขาเหมือน Star Wars เพราะว่าเขาคิดไปไกลมากและเขาคิดเขาทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าคิดไม่กล้าทำ ซึ่งวันนี้เขามีความสำเร็จที่สูงสุด กระแสต่างๆแม้กระทั่งนักร้องศิลปินก็ให้ความสนใจช่องทีวีต่างๆให้ความสนใจโจยมนินทร์นะคะ อืม ก็เหมือนเหมือนกันนะคะประเด็น เพชรลำเพลินกับน้องต้อมเนี่ยเขาก็ต้อง มียูทูบเบอร์ช่วยขับเคลื่อนในการโปรโมทนะคะอย่าคิดว่ายูทูบเบอร์ไม่มีความสำคัญ ถ้าคุณเดินโดยไม่มียูทูบเบอร์คุณมิดจีรีค่ะมันบ่มีคนสิมาเบิงเพราะว่าคนดู YouTube ไง ถ้าคุณไม่อยู่ในช่อง YouTube เราก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นวงไหนชื่ออะไร มีโดดความโดดเด่นเช่นไร อ่ามีคุณภาพแค่ไหนแต่ถ้าเหมือนสาวน้อยคือคุณภาพกับแก้วแล้วเสียงไม่ดีบอโจก็ไม่รับ อืมเดี๋ยวนะคะ คลิปต่อไปแม่จะพูดประเด็นน้องคนใหม่เนาะโอ้ยร้องเพลงดีดี <laughs> อีหลีนะคะตอนนี้ ก่อนจบคลิปแม่ก็เป็นกำลังใจให้เพชรลำเพลินนะคะ ทุกท่านเลย คุณตาลูกแม็กนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านที่ช่วยกันสนับสนุนเพชรลำเพลิน น้องต้อมเขาก็คือเป็นผู้มาให้ ให้ความ ให้กระแสนั่นแหละ เออแดนเซอร์ต่างๆคนในวงเพชรลำเพลินล้วนมีมาลัยมีรายได้ทั้งนั้นอันนี้ก็มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับวงเพชรลำเพลินเออบางคนก็บอกว่าโอ๊ยทำไมไม่ยอมปั้นเด็กของตัวเองเด็กในไทยก็เยอะแยะ เขาไม่มีกระแส ยุคนี้มันเป็นยุค ไปพร้อมด้วยกันกับกระแสจึงจะมีความสำเร็จสังเกตแต่วงไหนไม่มีกระแสเงียบกริบเนี่ยค่ะ อ่าอีหลี สวัสดีค่ะ